สบายดีสบายดีพี่น้องมานี้กะมาพบกับสองน้องคีมคิวลูกเก่ามานี่คีมสีเขาไปในเมืองพี่น้องสีไปตลาดไปหลอดตลาดในส่วงโควิดตั้งแต่ขจอกลลอกดาวมากขี้งกับบริเขาในเมืองเลยเนาะสีไปหลอเบิรงของกินของสื่อของขายว่ามันเป็นจังไดในตลาดตลาดที่คีมสีไปก็คือตลาดสามมาคีไสนเนาะพี่น้องอยู่ตัวเมืองนครไกซ้อนแข้งสวรรคเขตมาน,นี่คีมสีไทยบรรยากาศอยู่ตลาดให้พี่น้องเบิรงเนาะว่ามันเป็นจังได ก็จะนางกันห่างกันซ่องแมสโมูหเลยบ่เด็บเขาได้เมืองตังเต้ก็จะหลอกดามานพี่น้อะว่าสิเขาได้อีวันเนาะย้ายขจอบกักตัวยังเจ็บหัวอยู่ตอนนี้เนาะเบิ่งเลยตอนนี้กําลังสิบปลายนะพี่เนาะต้องใส่แมสเพื่อป้องกันโควิดสิบเก้าเนาะก็ะอกันอยู่ตลาดเลยนะพี่น้อตอนนี้กับพีใกล้หอเลยนะพี่น้อะ บรรยากาศรหลดจนใบมีตอนนีก็หอนเรียบร้อยนะพี่นนอกโยมีตู้บมีคนมีแต่คล้องขายไปหาคนบางเลยค่ะมีแต่ค้องขาย

ุเรียนแกอเอบอกกองเท่าไหร่ สามร้อเอาเ้าหายตัวเท่ไรต้องหาท่ต้อหาพันสามตัวที่ไรอยู่จะหาตัวส้างใช้แกงเนื้อิีมันเอาหาตัวเมงดาเหรืเฮดเฮ็ดไข่

ไม่พี่น้องเห็ดปัวกนะข้นงในก็เห็ดปัวก์ขาขาขาคนมีาขา,ขา,ขาอันนี้ลูกขั่วลูกขั่วลูกขัวอันนี้เปโซนท้ายขัวไก่นะพี่น้อง ปลอไก่ปลกปลาไหลักไล่พันเรียกกินสิปิสุกุ้กุ้งล่เสือแบ่มีบอกกุ้ <cas> เด็กกลุ้มล้ายเสื้อตัวใญไๆเนาะบ่ามีสัตว์พี่เนาะคนคล้ายร้ายแต่ว่าคนสื่อบ่ามีก็จะบอ่งกออกแาเกเขื่อนมีทุกอย่างเนะาะไอ้พระใครหยา คนสิตโตกะ่หละรอไปหาบุมีแนวสึกหมักมาหาิกอม่ยางใกล้แล้วักุ๊กต่ยานแห่งเอาต้อหนึ่ง กอหาทำใจ้ระยะเนี่ยในซนะีอีพีล้อใหม่แล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวสิไปหาซื้อผัคคาพี่น้องจ้าซื้อผัาคคาซื้อแอนพัคคามาเท่ายมาเติมจ้ามาหา สามยีนานี้ปวดหวม,มีอยู่ค่ะตู้คอนทเด็กงานนเดียวแล้อันนี้นำยาน่านองพี่น่อมาันมือนนอึบปวบ <c oughs> เหัวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดใจเฮ็ดวมาโคตร้ายเลยป <c oughs> <c oughs> วดในท้าคะาบ้างนะ อันนี้ลูกขั้วเพชรหูอึดส่วนนี้อันนี้เป็กาดเต่เฟอเ็รฟอ อกอกอกกบยานแห่งอะไร ซื่อพีงพี่น้องเออหลอไปอื้งไข่นะอืมงไข่อื้งขากระจซสีินดาซีนจุมซินดาซีนจุมเด้อโซซาเจตันกีบซินดาแซบซินดาแซบมากินแล้วเป็นไหมเป็นมาสนาถ่ายเารู้่ายเาาถ่ายรู่ายเบไแนนเน้แม่เนีกับานี่ซีนตัวเลียนไว้กยมันเต็ม จักสีเอาอย่างโน้ตแ<ฮ>ปลนมีแต่คนขายว่ามีคนซื้อ<ฮ>คนกับสิโตตายเอาโลหนึ่งมึงนาะอันนี้ส่วนหลังใหม่โลโลสิแปดเบาเอาโลหนึ่งกัน ฮะโลป่ายบอซาพันบอกส่หา่าหลังเงะเเอาไไหลังเงาะ สูสอเฮ้ยได้จะกินมัน่งกส,สืดอดอกแพ่งก็จะป่าอ่าดีเจ น้องตัวน,นี้ขีมงก็หล่อบดิเฮงเนาะยยานแต่ก็บริสุทธบริสุทธยังสื่อเต็มเง,งอกก็หมักพริกเลยกะแม่งดาเพราะว่าไปหากุ่งมันบวมีเนาะสิอ๋อเมือแหละเพราว่าคนหลอกกับบวมนะมีนะมัจะคนขคายขี้งไปเจ้าเนี่ยสือนะ่อแล้วพี่นนองเดี๋ยวสิออกไปสื่อเครื่องใส,นะส่เลยกะไปเวสื่อกลุ่งทางเมือนะ่องเลยกะออกเมื่อเลยนะ้ะพี่นนองสถานาการณ์อย่าจำแหงเนะ เขาเจาก็ะค้ายเครื่องโมดีพี่นนองเอ้ยมีคนหล่อ,อมีคนมาสือนอกเขาจะะประเด็ออกจากบ้านจากเมืองจากเพื่อนเรื่องพี่กับตอนนี้กระสีเมื่อแล้วจ้า <g ül> ตอนนี้า้าตอนนี้กิ้วมาเขาไม่ได้มาตอนพี่นนองมาสือเครื่องใส่อต่อไปขอกท่า,นาหนาเนาะ มีมาขี่มาเวสื่งกุ้งดกุ้งไข่เลิกเท่าไรนะเราจะซื้อผ้าบอ้าโบอ้าแห้งเลยได้กุ้งได้พี่น้องไปซื้อเพียงเลยกุ้งไปซือกุ้งซื้อมะงอซื้อหนังสือซื้อผ้าซื้ออันนี้พวกแองกัลสาวพีนัทหน่อ้านหนึ่งต๊อกเพียงนีไปข้าวเดียวแล้วก็มาเนาะเอาอันนึง พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับสิบพาไวเซนเดอร์น้อ,องสายยิงยิงยิ่งอ,ง <c oughs> อายากเขากองนั่นบอกสบายดีก่อนนุมือก่อนนี <c oughs> ะ่ะเลยอะไรพี่น้องคิมไปกับจับกล่องเองเนาะรอประเดีเพิ่งน้องพี่น้องหยานโควิดคนคล้ายหนาลายแต่ว่าคนสื่อนะบม่มีเมาจะำเป็นออกจากบาก้านเนาะสวัสดีคลิปนี้กันเิพาไวเซนเดอ้ <c oughs> อพ้อกันไปคลิปหน้าได้พี่น้องบาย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 เนาะบายก่อนาาบบยย